วันก่อนเนี่ยคุณไหมสิริกัญญาแคนดิเดตนายกของพรรคประชาชนเนี่ยมาคุยกับผมในรายการเรื่องใหญ่รายวันนี่แหละนะแล้วก็พูดชัดเจนเลยบอกว่าดิฉันเนี่ยจะไม่มีวันขานชื่อคุณอนุทินเป็นนายกเป็นครั้งที่สอง
อือหือ
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ครับ
พรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลนะเดี๋ยวย้อนไปฟังคุณไหมพูดชัดๆจากเรื่องใหญ่รายวันครับ ที่คุณเทคเนี่ยพูดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คือการเลือกว่าจะเอารัฐบาลพรรคประชาชนหรือรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย อันนี้คือแปลว่า สีน้ำเงินกับสีส้มพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยจะร่วมรัฐบาลกันไม่ได้หรือยังไงฮะ
ก็ถ้าก็คือเราก็ปักธงแล้วนะอ่านเกมการเมืองณวันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าถึงวันที่ผลเลือกตั้งออกก็คงจะเป็นการแข่งกันตั้งรัฐบาล
อืม
ระหว่างพรรคส้มกับน้ำเงิน
ครับ
นะคะแล้วเราก็คิดว่าก็ต้องก็ต้องเลือกกันว่าอยากได้รัฐบาลที่หน้าตาแบบไหนนะคะในอนาคตแล้วก็
อืม ครับ
ถ้าถ้าพรรคส้มถ้าพรรคน้ำเงินเนี่ยนะคะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจริงเนี่ย
ครับ
เราก็คงจะ ไปเป็นฝ่ายค้าน
อุ้ย เอางั้นเลยฮะ
ค่ะดิฉันจะไม่มีวันพูดว่า โหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง
อืมอ่ะอาจารย์สุวิชาชัดไหมฮะนี้
ก็โอเคครับก็ชัดเจนดีจริงๆก็ชัดเจนแต่คุณเท้งพูดวันก่อนแล้วอะนะครับก็ชัดเจนแล้วว่าจะไม่ร่วมกับสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าการพูด
ครับ อืม ครับ แต่แต่แต่ไม่ร่วมของเขาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาเป็นที่หนึ่งเนี่ย
ถูก
เขาเขายังเลือกได้นะฮะว่าจะเอาน้ำเงินหรือแดงแต่ถ้าน้ำเงิน
อ่า
ถูกต้องอันนี้ชัดเจนชัดเจน
เป็นที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ร่วม
อ่า
อ่า
ความหมายคือถ้าเขาแพ้พรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยก็ตั้งรัฐบาล
อ่าเขาไปเป็นฝ่ายค้าน
เขาเป็นฝ่ายค้าน
อ่าคือคืองี้ผมว่ามันมันเป็นเป็นเป็นความพยายามในการดึงแฟนคลับกลับเก่าเข้ามา
อ่า อืม
คือต้องเข้าใจว่าสีส้มเนี่ยคะแนนเขาหล่นมารอบแรกเมื่อกันยาเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งเกิดจากการเป็นคุณอนุทินเป็นนายกทำให้แฟนคลับกลุ่มหนึ่งเนี่ยงอนถอยออกมา
อืม ครับ
ฉะนั้นเขาก็เลยประกาศว่าประกาศว่าไม่ร่วมกับน้ำเงินเพื่อบอกการันตียืนยันว่ากลับมาเถอะผมไม่ร่วมกับเขาแล้วกลับมาเถอะ
อืม อ่า อ่า
อ่ะ นี่คุณอนุทินก็ไม่ยอมเพราะมีคนไปถามคุณอนุทินเมื่อวานแล้วคุณอนุทินก็ตอบว่าก็ท่านไงเป็นคนเลือกเป็นหนึ่งเสียงที่เลือกผม
ครับ
เป็นการตอบย้ำกลับไปยังแฟนคลับเก่าของพรรคสีส้มว่าเฮ้ยจำไม่ได้หรอที่ผ่านมาเขาเนี่ยเลือกเลือกคุณอนุทินเป็นนายก
ครับ
มันเป็นแท็กติกซึ่งกันและกันที่จะ
อ่ะต่างคนต่างพู่ด
ที่จะตางคนต่างพูด
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งต้องการจะดึงแฟนคลับเก่ามาอีกคนหนึ่งก็บล็อกเลยไม่ให้กลับมา
อ๋อ
นะครับฉะนั้นมันเป็นแท็กติกซึ่งกันและกันแต่เป็นว่าดูแววแล้วน่าจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
ครับ
นะครับไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งก็ตามคงผมเชื่อว่าเขาไม่อยู่ด้วยกันหรอก
อืม
ผมเข้าใจว่าทางพรรคประชาชนเนี่ยเขาแก้
ครับ
ประเด็นสำคัญมากคือเลือก ประชาชนแล้วได้คุณอนุทินเป็นนายกเขาต้องการแก้จุดนี้
ครับ ครับ
ชัดเจน
อืม
นะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่เขาประกาศเนี่ยคือหมายถึงว่า ถ้าพรรคภูมิใจไทยตั้งรัฐบาลนั่นคือภูมิใจไทยเป็นที่หนึ่งเขาพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
ครับ อืม ครับ
นะแต่ถ้าหากเขาเป็นที่หนึ่งเนี่ยนะผมคิดว่าเขาจะไม่ประกาศหรอก
ครับ
เพราะว่าถ้าประกาศแบบนั้นปุ๊บเนี่ยอำนาจต่อรองจะไปอยู่กับเพื่อไทย
อ๋อ
เพราะเพื่อไทยจะกลายเป็นเป็นเป็นตัวเลือกเดียว
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเอ่อดังนั้นเนี่ยเขาต้องทำให้เหมือนกับว่า ถ้าหากว่าเพื่อไทยต่อรองสมมตินี่กรณีที่เขาไปที่หนึ่งนะ
ครับ
ถ้าเพื่อไทยต่อรองมากเขาไปรวมน้ำเงินดีกว่า
อืม
อืม
น้ำเงินอย่างเงี้ยทำให้เขายังมีอำนาจต่อรองได้ได้อยู่นะครับดังนั้นเขาจะประกาศแค่นี้แต่ว่าเป็นการประกาศเพื่อจะแก้
อืมครับ ครับ อืม
นะครับว่าไม่ใช่เลือกประชาชนแล้วได้คนอื่น
เออ
เลือกประชาชนก็ได้พรรคประชาชน
อืม
ประชาชนครับ
เขาต้องการแก้ตัวเพราะคราวที่แล้วโดนโดนตรงนี้มา
อืม
ฝ่ายค้ำฝ่ายค้ำตอนนั้น
นะครับ แล้วผมเรียนว่าเดี๋ยวพอมีหน้าตาของผู้สมัคร ทั้งแบบแบ่งเขต แบบบัญชีรายชื่อนะครับแล้วก็แบบว่าที่นายกด้วยเนี่ยนะครับครบหมด
ครับ อืม
วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยพอปีใหม่มาปุ๊บเปิดปีใหม่มาเนี่ยกระแสมันจะมา พูดแล้วว่า มันจะเริ่มจับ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 ขั้วกัน
มันเริ่มเห็นชัดขึ้น
มันเริ่มเห็นแต่เมื่อวานแล้วแล้วมันจะเริ่มจับขั้วกันมากขึ้นว่ามีใครไม่มีใคร
อื ม อ๋ออ๋อ
เริ่มจับขั้วมากขึ้นแล้วสุดท้ายประเด็นมันจะเหลืออาจจะเหลือแค่นี้นะผมใช้ว่าอาจจะก่อนนะ
ครับ ยังไงฮะ ฮะ ฮะ
เออ คือคุณอนุทินถ้าเป็นนายกต่อก็ก็เลือกภูมิใจไทย
อ่า
และอาจจะพรรคอื่นด้วยแต่ถ้าหากว่าต้องการ
ครับ
คิดว่าถ้าคุณอนุทินควรจะเป็นคนอื่นไม่ใช่คุณอนุทินก็ต้องมาเลือก
อ่า พรรค
พรรคประชาชน
อ๋อก็คือ
ผมคิดว่าทิศทางมันจะเป็นแบบนี้
คือวัดไปเลย น้ำเงินหรือส้ม แค่นี้
คือจริงๆมัน
เป็นแกนนำ ถูกไหมฮะ
จริงๆเนี่ยมันมันมันถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยนะครับยังเป็น
อ่า
ที่สาม
ครับ
ตามโพนิด้าโพนิด้านะโพอื่นเขาอีกแบบหนึ่ง
อ่า ครับ ครับ
เออเออนะฮะเออพรรคมันจะเป็นการแข่งระหว่างน้ำเงินกับส้ม
อ่า แล้ว
แล้วพอถึงตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันจะขมวดเข้ามา
อืม
อืม
ว่าเลือกให้รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลต่อหรือต้องการจะเปลี่ยนฝ่ายค้านขึ้นมา
เปลี่ยน อืม
มันมันจะเป็นทิศทางประมาณอย่างนั้น
ครับ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว วันนิวส์ เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ วันนิวส์ ครับ